สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ ห้า ธันวาคม วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกองทัพบกร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แห่งมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่แผ่นดินและเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ และเนื่องในวันสำคัญยิ่งนี้นะคะแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้นำกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่หนึ่งวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พลโทชิษณุพงษ์รอดสิริแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานนำผู้บังคับบัญชาและกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่หนึ่งวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แห่งมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการยิ่งใหญ่แก่แผ่นดินและเพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ส่วนที่ห้องศรีพัชรินทร์สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองพร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองเป็นประธานนำกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองพร้อมทั้งสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองร่วมกันจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้กำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองยังได้ร่วมกันบริจาคโลหิตให้กับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยสำหรับนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยด้วย ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกค่ะพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามพร้อมด้วยคุณคัทลียาแสงสิริรักษ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามเป็นประธานในการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดให้มีพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน ยี่สิบ รูปถวายเป็นพระราชกุศลพิธีถวายราชสักการะถวายสดุดีและกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐยิ่ง เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกนำผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะถวายเครื่องราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้าที่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรี ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรภายในค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีค่ะพลโทณรงค์สวนแก้วเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเป็นประธานนำผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีกว่า สามสิบ หน่วยงานเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยอย่างเป็นอเนกอนันต์ตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ประเทศชาติและประชาชนทรงอุทิศเวลาในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นธุรกันดารในภูมิภาคต่างๆเพื่อช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น จากนั้นค่ะได้ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหาราชรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่อย่างพร้อมเพรียง ขณะที่หน่วยทหารทั่วไทยนะคะได้แสดงพลังแห่งความจงรักภักดีร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพค่ะ พลตรีเอกอนันต์เหมบุตรผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลภายในหน่วยร่วมจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพิธีวางพานพุ่มหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทุ่มเทกำลังพระวรกายและกำลังพระสติปัญญาปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประสบนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติทางได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกันอีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆที่ได้มีการน้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติค่ะด้วยพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปทั่วทิศานุทิศตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งรัชสมัย ต่อกันที่วัดบึงพระอารามหลวงจังหวัดนครราชสีมาพลตรีวิทยาสแกทองผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่สองนำกำลังพลจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจิตอาสาพระราชทานกองพันส่งกำลังและบริการที่ ยี่สิบสอง ร่วมการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดและร่องระบายน้ำพร้อมกันนี้ค่ะได้นำอาหารกล่องและน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับประชาชนตามโครงการ Army Delivery ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกรทุกหมู่เหล่าตลอดรัชสมัยทรงครองราชย์ เจ็ดสิบ ปี พลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม นำกำลังพลและสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกิจกรรมโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสามต่อจากนั้นค่ะได้ร่วมกันนวดข้าวซึ่งปลูกในโครงการปลูกข้าววันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ พร้อมร่วมกันปลูกถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่งซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้โครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ สิบสาม นำมาขยายพันธุ์ต่อและจัดเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อมอบให้โครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือด้วยค่ะ สำหรับนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติและขยายผลสู่โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองการทำกิจกรรมในวันดินโลกนี้นะคะก็เพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ใช้การบำรุงดินโดยวิธีธรรมชาติตามแนวทางศาสตร์พระราชาได้ดำเนินการปลูกปอเทืองไถกลบเพื่อเพิ่มสารอาหารในดินและใช้อินทรีย์วัตถุในการปรับปรุงดินค่ะโดยได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพดินเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์และเพาะปลูกได้อย่างเหมาะสม จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จิตอาสากองพันทหารม้าที่ สิบ กรมทหารม้าที่ สอง ได้ร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาพื้นที่สาธารณะโดยร่วมกันกำจัดเศษวัชพืชเก็บขยะและฉีดล้างถนนค่ะขณะเดียวกันก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามทางนี้เพื่อเป็นการทำความดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในโอกาสวันชาติวันดินโลกค่ะกิจกรรมครั้งนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสร้างความตระหนักแก่กำลังพลจิตอาสาปฏิบัติภารกิจเพื่อยังประโยชน์แก่ชุมชนส่งเสริมให้สังคมน่าอยู่และมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน กรมทหารราบที่ แปด พร้อมด้วยหน่วยทหารภายในค่ายศรีหราชเดโชชัยได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีโดยการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะได้ร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ณโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสี่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านสำราญ ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโดยการทำความสะอาดพื้นตัดหญ้ากวาดใบไม้เพื่อให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสะอาดสวยงามเกิดประโยชน์กับประชาชนส่วนรวมซึ่งก็ถือเป็นการปลุกจิตสำนึกคนไทยให้รู้รักสามัคคีมีจิตสำนึกสาธารณะมีความเอื้อเฟื้อรู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกันก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคม กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองจบกอำเภอเมืองนครราชสีมาโดยร่วมกันกวาดใบไม้ตัดหญ้าบริเวณ โดยรอบนะคะพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่โรงพยาบาลเพื่อพื้นที่โดยรอบมีความสะอาดสวยงามมีสิ่งแวดล้อมที่ดีปลอดภัยแก่ประชาชนที่มาใช้บริการเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กองกำลังนเรศวรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกหนึ่งพร้อมข้าราชการและประสบนิกรชาวตากได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลและพิธีวางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมศาลาประชาคมจังหวัดตากค่ะ กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้จัดกำลังพลของหน่วยร่วมบริจาคโลหิตสนับสนุนธนาคารเลือดให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยโดยโรงพยาบาลบ้านแพงและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านแพงค่ะได้ร่วมกันออกหน่วยรับบริจาคโลหิตโดยหน่วยได้ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองไม่เพียงพอสำหรับผู้ป่วย ที่จังหวัดปัตตานีค่ะนายวันสุกรีแวมามะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะรังได้นำข้าราชการรวมถึงหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง และส่วนราชการต่างๆประชาชนในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีร่วมกิจกรรมพัฒนากำจัดวัชพืชและปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งน้ำณคลองชลประทานการปลูกต้นไม้เนื่องในวันดินโลกณบริเวณโรงเรียนปอเนาะดารูนอูลูมอิสลามและการเข้าเยี่ยมให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ป่วยติดเตียงซึ่งกิจกรรมการเยี่ยมผู้ป่วยในพื้นที่นั้นค่ะถือว่าเป็นการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมระหว่างหน่วยงานปกครองหน่วยงานความมั่นคงและส่วนราชการในพื้นที่ที่จัดให้มีการเยี่ยมผู้ป่วยและคนพิการเป็นกรณีพิเศษในทุกครั้งที่มีกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ค่ะซึ่งนอกจากการถวายเป็นพระราชกุศลแล้วประโยชน์ที่ได้ยังไปสู่ประชาชนในพื้นที่อีกด้วย พันเอกสรรัตน์นินสลับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ได้นำกำลังพลร่วมกับส่วนราชการและพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอปานาเระร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยร่วมประกอบพิธีตักบาตรพระสงฆ์พิธีเจริญพระพุทธมนต์และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลสื่อถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันที่ได้สร้างคุณูปการแด่ปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ประเทศเซาท์สุดานค่ะ กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่ สี่ ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทำความสะอาดและซ่อมแซมสะพานที่ชำรุดณศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้แห่งชาติ Tree Nursery ประเทศสาธารณรัฐเซาท์สุดานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งกิจกรรมจิตอาสาค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะช่วยปลุกจิตสำนึกให้คนในสังคมเกิดค่านิยมใหม่ๆให้รู้จักการเป็นผู้ให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นรู้จักเสียสละแรงกายแรงใจในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นหรือช่วยเหลือสังคมดังนั้นการส่งเสริมให้ประชาชนชาวเซาท์สุดานได้เรียนรู้และเห็นถึงความสำคัญในการมีจิตอาสาและจิตสาธารณะนับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือสังคมที่เราอาศัยอยู่ได้ดูแลพึ่งพากันและกันช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตแก่ตนเองชุมชนและสังคมต่อไปค่ะ
ที่เสียสละเพื่อประชาชน และเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน เช่น ด้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝนเทียม และโครงการในพระราชดำริอีกหลายๆด้าน หนูรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดได้พาน้องทหารใหม่กลับบ้านไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่จังหวัดสกลนครนะคะเนื่องจากว่าทั้งสองท่านค่ะไม่สามารถมาเยี่ยมน้องได้ในวันเยี่ยมญาติทหารใหม่ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัยตำบลศิลาจังหวัดขอนแก่นได้พาน้องทหารวุฒิชัยมูลเพนทหารกองประจำการหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดกลับบ้านไปเยี่ยมคุณตาและคุณยายค่ะเพื่อคลายความกังวลใจให้กับน้องและครอบครัวที่บ้านดอนแดงตำบลท่าก้อนอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร โดยคุณตาและคุณยายนะคะทันทีที่เจอหน้ากับน้องค่ะน้องพลทหารวุฒิชัยก็ได้โผเข้ากอดทั้งน้ำตาด้วยความคิดถึง ซึ่งคุณตาและคุณยายก็ไม่สามารถเดินทางมาเยี่ยมได้แล้วก็การติดต่อสื่อสารนั้นยากลำบากนะคะ โดยได้มีการนำของยังชีพไปมอบให้กับคุณตาคุณยายพร้อมทั้งนำชุดของช่างของหน่วยค่ะไปประเมินการสร้างบ้านตามโครงการสร้างบ้านทหารใหม่ที่มีฐานะยากจนเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องทหารใหม่และครอบครัวรวมทั้งเรื่องของสภาพจิตใจด้วยค่ะ กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบเจ็ดนะคะได้สร้างสัมพันธ์กับสถานศึกษาค่ะให้คำแนะนำกับน้องๆที่จะช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์รับสมัครทหารออนไลน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้มียอดของผู้สมัครแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบเจ็ด คนค่ะ ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบเจ็ดได้ลงพื้นที่เข้าพบปะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและสภานักเรียนเพื่อประสานการปฏิบัติสร้างสัมพันธ์อันดีกับสถานศึกษาและขับเคลื่อนเครือข่ายเยาวชนและวางแผนการทำกิจกรรมร่วมกันกับสพทค่ะณโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมจังหวัดพะเยา รวมถึงให้ข้อมูลและคำแนะนำกับน้องๆในการประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารออนไลน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย กองทัพบกนะคะยังคงประชาสัมพันธ์และเชิญชวนชายไทยที่เข้าเกณฑ์และมีความสนใจเข้ามาสมัครรับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเข้าสู่ช่วงเดือนที่สามแล้วค่ะที่กองทัพบกได้เปิดรับสมัครข้อมูลณวันนี้นะคะ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีผู้สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบเจ็ด คนจากจำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันแปดสิบเอ็ด นายค่ะโดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนกองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบเก้า คนกองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว สามร้อยหก คนและกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว สามร้อยสิบสาม คน ทางนี้ผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สมัครได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ วันนี้ในอดีต ห้า ธันวาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามสิบห้า คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส เป็นชาวยุโรปคนแรกที่เหยียบเกาะนิโอลา อันเป็นที่ตั้งของประเทศเฮติ และสาธารณรัฐโดมินิกันในปัจจุบัน ห้า ธันวาคม วันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองแคมบริดจ์ มลรัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ซึ่งต่อมาค่ะได้มีการกำหนดให้เป็นวันสำคัญคือวันชาติ เพื่อให้เป็นไปตามขนบประเพณีของประเทศ และเป็นการสมัครสมานสามัคคีรวมจิตใจของบุคคลในชาติ วันพ่อแห่งชาติค่ะ ซึ่งพระองค์เปรียบเสมือนพ่อผู้เป็นบุคคลผู้มีพระคุณ และมีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวและสังคม และวันดินโลกโดยองค์การสหประชาชาติได้เทิดพระเกียรติพระองค์ในการส่งเสริมและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญของทรัพยากรดินต่อการพัฒนาด้านการเกษตรโภชนาการและความมั่นคงทางอาหารทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประเทศไทยจัดวันพ่อแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกโดยคุณหญิงเนื้อทิพย์นายกสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาเป็นผู้คิดริเริ่มกำหนดให้ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หลังจากนั้นค่ะเป็นต้นมานะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีคือวันพ่อแห่งชาติเพื่อเทิดทูนพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า รวมถึงเป็นการให้ความสำคัญกับบทบาทของพ่อที่มีต่อสถาบันครอบครัวและสังคมไทยโดยคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันพ่อแห่งชาติเป็นวันหยุดราชการประจำปีในประเทศไทย หมดเวลาของรายการ We Are Soldiers แล้วนะคะรายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนักวันนี้ดิฉันและทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ